เกี่ยวเข้าไปเลย เอาแค่นี้ก็พอ ยัดรูลงไปเลย รูบ่ เอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม มาหาปลาไหลก็ใส่หนูไปพร้อม เห็นห้อยเอากับเหล็กมานำครับ หาหลัง ใส่หนูน่ะ ฝนลองเบิ่ง มันแรงโพดครับ มันแรง มีโตครับ นี่ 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 โอ้ ใหญ่ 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 โอ้ โคตรใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ ครับผม เจอแล้วครับ ฮูหนึ่ง ฮูปลาไหล ออกมาแย่ฮูปลาไหลครับผม เหยื่อไส้เดือนของเฮา นี่ครับ เกี่ยวเข้าไปเลย เอาแค่นี้ก็พอ ยัดรูลงไปเลย รูบ่ใหญ่ส่ำใดฮูนี่ อ้าว แค่นี้ก็เรียบร้อย สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ พามาแย่ฮูปลาไหล นี่ก็แย่ได้แล้วฮูหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ เนี่ยครับเป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม คือเก่าครับ คือเก่าคือเดิม เบ็ดขวดเบอร์ 14 ครับผม นี่ เลาะไปข้างถนนตามสี่แยกไฟแดง เลาะสี่เลนคือเก่าครับผม <laughs> ข้างหลังช่างจ่อยครับ นี่ก็ใส่ไปแล้วฮูหนึ่งครับผม ไป เดี๋ยวไปหากันต่อครับผม หาปลาไหล หาปลาไหล บ่แม่นหาต่อ โอ้ย ช่างจ่อยก็ว่าผิดเว้ย นี่ก็เจออีกฮูหนึ่งครับผมนี่ จักสิแม่นหรือบ่แม่นครับ เอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม นี่อีกฮูหนึ่งครับผม ฮูใหญ่ครับ ฮูใหญ่ ฮูนี่ รวมแขนเลย เรียบร้อย มาหาปลาไหลก็ใส่หนูไปพร้อม เห็นฮอยเอากับเหล็กมานำครับ ห้าหลัง ใส่หนูหน้าฝนลองเบิ่ง มันแล้งโพดครับ มันแล้ง ช่างจ่อยเห็นฮอยมันกินหอย เลยลองเอามาใส่เบิ่งครับนี่ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งเกือบ 6 โมงแล้วครับ ช่างจ่อยก็ใส่ได้ 10 กว่าหลังแล้ว 10 กว่าฮู แต่บ่รู้ฮูหยังแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ยัดใส่ยัดใส่ครับ ยัดค่ำ ก็ได้ 10 กว่าฮูอยู่ กะว่าได้จักแต้มจักตัวก็ดีแล้วครับผม พอได้อยากได้กินนั่นละ นี่ครับ เลาะไปข้างซี่เรื่อยๆครับ นี่คือกำลังช่างจ่อย นี่ช่างจ่อยก็เลาะมาเรื่อยๆ ใส่ได้สองจุดครับ จุดนี้ จุดนี้ใส่ได้สี่หลัง สี่หลัง จุดแรกนี่ใส่ได้แปดเก้าหลังนี่มั้งครับ ช่างจ่อยก็บ่ได้นับ จุดแรกนะยัดใส่ยัดใส่ครับผม ได้ใส่กลับไว้อีกสองหลังครับ เดี๋ยวจะเลาะกลับไปเรื่อยๆครับผม เลาะกลับไปเรื่อยๆ ถ้าถืกเดี๋ยวช่างจ่อยถ่ายเบิ่ง เพื่อจะมีหม่องใส่กลับ ใส่ปลาไหลอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเลาะกลับไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม พามาเบิ่งเบ็ดปลาไหลครับผม เบ็ดปลาไหลแหย่ฮูหมู่บ้านนี่แหย่ไว้ 10 กว่าหลัง จุดนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดหลังครับผม นี่จุดนี้ แล้วมีใส่หนูไว้หลังหนึ่ง นี่สภาพหมายเขาก็เป็นปากท่อแบบนี้ครับนี่ ป่าหกๆแบบนี้แหละ ช่างจ่อยมาหาหมู่บ้านนี่ หาแหย่ฮูมันครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม เป็นยังไง โอ้ ฮูนี่ตัวที่ถ่ายเบิ่งนี่ โอ้ย บ่ดึงเลยครับ เงียบกริบ เงียบกริบแล้วค่อยเก็บ เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนครับผม นี่ฮูนี่ก็เคยได้แล้วครับนี่ บ่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับเนาะ ช่างจ่อยว่านะ นี่แหละ นี่แหละ บ่ดึงเลยครับผมนี่ โอ้ แสดงว่าเบิดแล้วมั้ง ช่างจ่อยว่านะ โอ้ อยู่คือเก่าครับผมนี่ บ่ดึงเลย บ่ดึงเลยนี่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ยามไปเบิ่งก่อนนะ อันนี้ฮูใหม่เด้นี่ นี่ อันนี้ก็บ่ดึงครับผม เออ เบิดแล้วมั้ง เบิดแล้วมั้ง เอา ฮูนี่ดึงครับผมนี่ ฮูนี่ดึง ฮูนี่ดึง เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ คือลอยๆ เอาอยู่เว้ย มีโตครับ มีโต เฮ้ย มีโตครับ เอา ยังอยู่ อยู่ตัวนี้ เอ้ย เอ้ย ออกมา ออกมา โอ้ ยังอยู่ครับ มีโตครับ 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 นี่ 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 โอ้ ใหญ่ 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 โอ้ โคตรใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 โอ้ ใหญ่ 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 โอ้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 โอ้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย นี่ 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 เรียบร้อยครับผม โอ้ สวย โอ้ นึกว่าสิบ่หมานครับผม ยังเหลือรอดอยู่ <laughs> ยังมีอยู่ครับผม แค่นี้ช่างจ่อยก็ดีใจแล้วครับ ใส่นี่ก็กระทะบักใหญ่ครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ โอ้ ได้ใส่ถุงหมานแล้ว เรียบร้อยครับผม โอ้ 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 ยังจะออกอีกอยู่ โอ้ โอ้ ใส่เข้าไป นี่ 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 เรียบร้อย ใส่สวยๆ ครับผมนี่ โอ้โห ไปเบิ่งหนูกันครับ ไปเบิ่งกับเหล็กกัน <laughs> ใส่ไว้หลังนึงสิเป็นยังไงครับผม เออ เป็นยังไง โอ้ เงียบกริบครับผม ไปลุ้นเบ็ดปลาไหลกันต่อ เป็นยังไงรูนี้ เงียบกริบ โอ้ ฮูอีกกะปู เอาไว้ผมก่อน ท่านี่ไหน ท่านี่อีกฮูหนึ่งตัว เป็นไง โอ้ ฮูอีกกะปูมันคาบออกมาทางนอกครับผม ไป ช่างจ่อยขอเก็บกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งกันครับผม ครับผม ไปลุ้นกันครับ เหลือหลังเดียว หลังสุดท้ายนี่จุดนี้ นี่ครับ โอ้ น่ามาใส่เบ็ดอยู่ น่าจะมาใส่เบ็ด เบ็ดปลาไหลนี่ โอ้ แต่ช่างจ่อยอันนั้นแหย่ฮูครับ แต่บ่ได้ว่า บ่ได้ใส่ตามป่าผักบุ้งไว้นี่ ป่าผักบุ้งนี่บ่ได้ใส่ไว้ครับ หวาน พอดีเบ็ดมันเบิดก่อน นี่เอามา 10 กว่าหลังครับ เนี่ยฮูไว้จักสิแม่นฮูมันหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ ช่างจ่อยก็ได้ ถ้าฮูปูมันก็คาบขึ้นมาเทิงๆ แหละ นี่ครับ ฮกๆ จังซี่ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ครับผม เงียบกริบ โอ้ เดี๋ยวไปสรุปแต้มสรุปตัวนะครับผม ช่างจ่อยเก็บก่อน ครับผม ช่างจ่อยก็เบิ่งเบิดแล้ว เก็บเรียบร้อยครับ มาสรุปผลงานกัน นี่ครับผมนี่ ได้แต้มหนึ่ง ได้แต้มใหญ่ครับ ใหญ่ๆ เลยครับผมนี่ นี่ โอ้ ได้กระทะหนึ่งบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ ก็พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผม ออกมาหาก็พอได้อยากได้กินคือเก่า ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม